เวลาที่เราไม่เจออยากรู้ว่าเธอคิดถึงหรือเปล่า เธอเหงาเหมือนกันหรือเปล่าแล้วเธอกินข้าวอร่อยอยู่ไหม ไม่พบและไม่เจออยากเห็นหน้าเธอรู้ตัวบ้างไหม แล้วเธอรู้สึกอย่างไร คิดถึงฉันไหมนะเธอ สำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ แล้วกำลังสงสัย ว่าใครบางคนที่เรากำลังคิดถึงอยู่ตอนนี้ เขาคิดถึงเราบ้างไหมคิดถึงเหมือนที่เราคิดถึงหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยววันนี้มาสับไพ่ดูพลังงานของเขากัน ว่าเขาคนนั้นคิดถึงเราบ้างไหมความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่าว้าย ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย เขาก็คิดถึงเราเหมือนกันนะคะเออดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยความรู้สึกของเขาคิดถึงเรามากเหมือนกันนะมีความนึกถึงมีความคิดถึงมีความโหยหา มีความห่วงหาอาทรนะเผลอๆถ้าช่วงนี้เขาโพสต์เพลงอะไรหรือโพสต์อะไรก็แล้วแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าเขากำลังหมายถึงเราอยู่นะยิ่งเป็นเพลงรักหวานซึ้งหรือความคิดถึงนั่นหมายความว่าเขากำลังบอกไปในในว่าเขาคิดถึงคุณยังไงล่ะโอ้เนอะ <laughs> ใครรักนายอย่างนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณแล้วก็เป็นการส่งพลังงานความคิดถึงทำให้เขารับรู้ด้วยว่าคุณคิดถึงเขามากเหมือนกันนะจ๊ะเออ